ผลงานมื้อเช้านี้ครับ <coughs> เห็ดไอ้ขี้ไก่เดือน อันนี้เห็ดยูคาขาว เห็ดขมครับ ดอกใหญ่ก็มีครับ ดอกใหญ่ เห็ดเผิ้งขม หมู่นี้ดอกตูมครับ ดอกตูมก็มี เมือแล้วครับ ฮ้อน นี่บรรยากาศของอิหยังเกาะ ป่าเห็ดเฮานี่แหละ คือเก่า ป่ายูคา แต่ว่ามันบ่ฮกเด้อครับ แปนเติดอยู่ เห็นไหม ป่าแปนอยู่โพด นี่ข้างๆ นี่ก็เป็นสวนเพิ่น เพิ่นก็อยู่ เพิ่นก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่ข้างๆ นี่แหละ ก็มาเก็บอยู่ข้างๆ เพิ่นนี่แหละ นะครับ ทางพี้ก็มีอยู่ แต่ว่ามันฮ้อนแล้ว 8 โมงแล้ว เฮ็ด 8 โมงแล้ว ฮ้อน นี่ครับ อันนี้เข้าป่า ทางพุ้นก็เป็นทางรถไฟนะครับ เบิ่งบรรยากาศรอบๆ ป่าบ่ฮกเด้อครับ ป่าไอ้ยูคา ป่าเป็นแปนนี่มันเห็ดมันเกิดอยู่กลางเดิ่นกลางเหนียวเนี่ย เราก็ค่อยเก็บเอา เก็บบ่ยาก สำบาย นี่เห็นบ่ครับ เต็มอยู่ มอเตอร์ไซค์เข้าป่า บุป่าบุดกมือก่อน <laughs> นี่ก็ได้ตะกร้าหนึ่ง เมื่อวานนี่ก็ได้อยู่ ยามแลง เบิ่งมื้อแลงก่อนว่าเขาสิชวนมาเก็บอีกบ่ มาเก็บก็สิมาเก็บเอาแช่ตู้เย็นไว้ครับ อันนี้เห็ดขมเต็มถุงอยู่ เห็ดขมก็พอก้อยอยู่เด้ ก้อยสดๆ ใหม่ๆ นี่ก็แซ่บครับนี่ เห็ดขมเฮา นี่ เห็นบ่ครับ อันนี้ก็เป็นสวนเพิ่น นี่สวนอยู่ข้างๆ เฮาก็บ่ค่อยเก็บ เพิ่นก็บ่ได้ว่าดอก เห็ดมันเมื่อก่อนนี่เห็ดขมขึ้นฝั่งทางนี้นะครับ เต็มอยู่นี่ ย่างไปก็เตะทางนี้แหละ คนเพิ่นมาเก็บแหน่แล้วมันก็เลยบางๆ แหน่เห็ดขม แต่ว่าเห็ดขี้ไก่เดือนนี่ โอ้ย บ่ต้องสืบเลยครับ หลายคัก เห็ดขี้ไก่เดือนนี่ ขี้เดือนนี่ก็ เว้ย เอาครับเมื่อบ้านก่อนบาดนี้ ผลงานมื้อนี้ก็ ถ่ายให้เบิ่งก็ส่ำนี้แหละครับได้ส่ำนี้แหละ มันร้อนมันก็ย่างบ่ไหวดอก เมื่อบ้านก่อน